สวัสดีครับ ผมนายศรัณกรสินค้าครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องความน่าจะเป็นครับ สมาชิกกลุ่มมีดังนี้ครับผม เอ่อผมใช้เป็นหัวข้อการทอดลูกเต๋าสามลูกพร้อมกันครับ จงหา หนึ่ง ความน่าจะเป็นที่ลูกแรกขึ้นแต้มหนึ่งและลูกที่สามขึ้นแต้มที่สองครับ เท่านั้น สอง ความน่าจะเป็นที่ลูกเต๋าอย่างน้อยหนึ่งลูกขึ้นแต้มเป็นเลขคี่ สาม ความน่าจะเป็นที่ลูกเต๋าทุกลูกขึ้นแต้มเป็นจำนวนคู่หรือทุกลูกขึ้นแต้มเหมือนกันครับ ข้อแรกเราก็ต้องจากกับ sample space ก่อน sample space คือเซตที่มีสมาชิกเป็นผลลัพธ์ที่จะเป็นไปได้ทั้งหมดจากการทดลองสุ่มครับ วิธีทำครับ นำหน้าลูกเต๋าทั้งหมดและลูกเต๋าเอ่อทำนำลูกเต๋าทั้งหมดมาคูณกันครับ ก็คือหน้าลูกเต๋าทั้งหมดนะครับ คือ สองร้อยสิบหก ครับได้ sample space มา เริ่มกันเลย ปัญหาข้อแรกครับ คือความน่าจะความน่าจะเป็นที่ลูกเต๋าขึ้นแต้มหนึ่งและลูกที่สามขึ้นแต้มสองเท่านั้นครับ ก็ได้ดังนี้ครับผมก็คือหกสิบเอาหกคูณหกคูณหกครับ ได้สองร้อยสิบหกและก็เหตุการณ์ก็คือนำลูกที่หนึ่งคูณหกลูกคูณลูกที่สองแล้วคูณลูกที่สามครับ ก็ เราสุ่มหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ ลูกเต๋ามีทั้งหมดหกหน้า แล้วลูกเต๋ามีสามลูกก็ได้หกครับผม ก็เข้าสูตรครับ พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส ครับ ได้หกส่วนสองร้อยสิบหกและตัดกันเหลือหนึ่งส่วนสามสิบหกครับ ปัญหาข้อที่สองเขาจะเป็นที่ลูกเต๋า เอ่ออย่างน้อยหนึ่งลูกเนี่ยขึ้นแต้มเป็นเลขคี่ ก็หา sample space ก่อนครับ แล้วก็ นำเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย หรือ sample space เนี่ยมาลบกับเหตุการณ์ที่ลูกเต๋ามันสุ่มได้เลขคู่ครับเพราะเราไม่เอาเลขคู่ ก็สองร้อยสิบหกลบสามคูณสามคูณสามครับ หรือ สองร้อยสิบหกลบยี่สิบเจ็ดแหละครับผมเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าครับ แล้วก็เข้าสูตรครับ พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส คือหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าส่วนสองร้อยสิบหกครับ เท่ากับเจ็ดส่วนแปดครับ ข้อสุดท้ายเขาน่าจะเป็นที่ลูกเต๋าทุกลูกขึ้นแต้มเป็นจำนวนคู่ หรือทุกลูกขึ้นแต้มเหมือนกันครับ เอ็น เอส เท่ากับหกคูณหกคูณหกเท่ากับสองร้อยสิบหกครับ ก็มันคือ sample space ครับ แล้วก็ เอ็น อี แทนด้วยจำนวนเหตุการณ์ที่ลูกเต๋าทุกลูก ขึ้นแต้มจำนวนคู่ หรือทุกลูกขึ้นแต้มเหมือนกัน ครับผม ใช้เป็น N อี หนึ่ง union อี สอง ครับ เพราะมีคำว่าหรือครับ เลยเป็น อี หนึ่ง union อี สอง เอ็น อี หนึ่ง แทนด้วยจำนวนเหตุการณ์ที่ลูกเต๋าทุกลูกขึ้นแต้มเป็นจำนวนคู่ครับอ่าหา อี หนึ่ง เท่ากับสามคูณสามคูณสามครับ เท่ากับยี่สิบเจ็ดครับ อี สอง แทนจำนวนเหตุการณ์ที่ลูกขึ้นแต้มเหมือนกันครับ ก็ เอ็น อี สอง เท่ากับหกคูณหนึ่งคูณหนึ่งครับ เท่ากับหกนั่นเอง อืม แล้วก็ทีนี้ครับเราก็มาหา อี หนึ่ง intersect กับ อี สอง แทนจำนวนเหตุการณ์ที่ลูกเต๋าทุกลูกขึ้นแต้มเป็นจำนวนคู่ และทุกลูกขึ้นแต้มเหมือนกันครับ ก็จะได้ดังนี้ครับ คือสามคูณหนึ่งคูณหนึ่งเท่ากับสามนั่นเอง เอ็น อี เท่ากับ เอ็น อี หนึ่ง บวก เอ็น อี สอง ลบ เอ็น อี หนึ่ง intersect อี สอง ครับ ก็จะเป็น ยี่สิบเจ็ด บวกหก ลบสาม เท่ากับ สามสิบ ครับ แล้วก็เข้าสูตรก็คือ พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส อ่า สาม ก็คือ สามสิบ ส่วน สองร้อยสิบหก ตัดตัดครับ เหลือ ห้า ส่วน สามสิบหก ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ